สวัสดีครับเพื่อนๆชาวStormyKnight Channel ทุกคนครับตอนนี้มาลองเกมใหม่ครับ Monster League นะครับ แล้วเป็นการเปิด ตัวแบบเขาเรียกอะไรนะ Exclusive Test นะครับ อันนี้ลงทะเบียนไว้นะครับ เดี๋ยวขอลองเข้าไปเล่นดูนะครับ เหมือนกับเนื้อเรื่องจะ skip ไม่ได้นะบังคับดูก็ดูครับ มาดูกันเถอะครับ เป็นแนว tamer เลี้ยงสัตว์ประมาณนี้นะครับยังไม่มั่นใจเท่าไหร่เดี๋ยวดูกันแต่ว่าเกม คอนเทนต์ค่อนข้างน่าสนใจมากครับ เป็นฝันนะครับฝันของตัวเอกนะครับ นะครับตัดเข้าระบบสักทีครับมาเลือกตัวละครครับ เดี๋ยวสิไม่ได้ดูหุ้น ผู้ชายแน่นอนครับ สตอมมี่แน่นอนสีฟ้าสิเนาะ นะครับ โอเคเอาสั้นๆแล้วกันครับ ฮะ เอาจริงดิ หลายเกมนะครับที่ตั้งแล้วบอกว่ามีคำหยาบคายในชื่อ งั้นชื่อ Stormy มันก็ ผมก็อยากได้ Stormy Night อยู่ดี5มันเกินนะครับ ผมหาวิธีเปลี่ยน ตัวไหนดีอะ ตัว N แล้วกันครับ ทำไมต้องมาเสียเวลาเปลี่ยนชื่อด้วยเนี่ย เป็นทอทหารแล้วกันได้ไหม ภาษาไทยเลยแล้วกันครับเดี๋ยวลองดู ยังใช้ได้อยู่ครับตกลงไปเลยครับ ไปเถอะครับ <laughs> เดี๋ยวเขาไม่ให้เราตั้งอีกครับโอเคยินดีต้อนรับ StormyKnight นะครับ มีถึง6ดาวเลเวล60แม่เจ้านะครับ เล่นกันยุยันลูกบวชเลยทีเดียวนะครับเกมนี้ มาครับอยู่บนเกาะลอยฟ้า บนเรือ นะครับ ผู้ช่วยน่ารักจุงเบยนะครับ ทำความเข้าใจในสิ่งต่างๆนะครับ น่าจะยาวนาน หัดจับนะครับ ได้ที่จับ3ชิ้นนะครับ จับยังไงเนี่ย โหลดโหลดโหลดใจเย็นกลับมา โอเค อย่าพึ่งสีโทแคสอยู่นะ โอ้ ภาพเกมค่อนข้าง สวยงามครับ จับได้อย่างง่ายดายครับ มีดิ้นนิดหน่อยด้วยนะโอเค แรดนะครับ ร้านค้าพิเศษ ได้ตัวฟรีแน่นอนครับ โอ้มีรูรับวาคิลี่ด้วย อันนี้ตัวแถมแน่นอนครับ น่าจะได้เหมือนกันทุกคนนะครับ เปิดมาอย่างอลังการ มิโฮะน่าจะเป็นอารมณ์จิ้งจอกเก้าหางเหมือนเซเว่นไนท์นะครับ โอเค กลับย้อนกลับนะครับ เป็นระบบ Energy เหมือนเดิมนะครับ Energy แต่ใช้เป็นรูปปีกนะครับ ใช้ 3 Energy ในการเล่นนะครับ มาดูสกิลนะ โอ้มีโหท่าสวยนะ เป็นการยิงไฟ แรดนี่ยังเป็นกระโดดเตะอยู่เลยครับ น่าจะมีการ อีโว โอเค ต้องเก็บของด้วยนะครับ ถ้าศัตรูตายเก็บของแล้วเหมือนกับใช้ skill เพิ่ม อ๋อ ใช้ skill ได้แรงขึ้นครับ โอ้ แจ๋วเลย ได้ heal ด้วยถ้าฆ่าได้นะครับ เราเป็น tamer นะ เป็นผู้ใช้สัตว์นะครับ มีไหนมีโหตีขี้เลยนี่ เก็บของให้ใครล่ะ ไม่เห็นมีท่าอะไรเลยอะ อ๋อมันคงยังไม่มี skill นะครับ โอเคชนะผ่านด่านได้กล่องรางวัลนะครับ เปิดกล่องมาใจอันนี้มันนี่เห็นความกระตือรือร้นนะครับไปกลับไปเรือเหาะกันนะครับ อ๋อเหมือนจะเป็นอุปกรณ์สวมใส่นะครับเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็อัปเกรดได้ด้วยนะครับ เสียค่าอัปเกรด 1,000 นะครับ ปิงสำเร็จนะครับ โอเคเขาบังคับให้เราอัปเกรดได้ถึงบวก3นะครับ เพิ่มเลเวลนะครับ เพิ่มเลเวลใช้อุปกรณ์นะครับเสียเงิน300อ๋อเหมือนกับการกินแล้วก็อัพเลเวลได้นะครับ ยังบังคับให้เราเล่นต่อนะครับ เมื่อไหร่จะมีตัวที่3ให้เราเนี่ยมันต้องให้ครบ 3-4 ตัวแน่เลย ลูกเจี๊ยบน่ารักจังเลย น่าตัวนี้ให้เราจับแน่นอนครับ ผู้พิทักษ์ผืนป่าเลยนะครับจับจับ ให้เราจับเราก็จับครับเราเป็นคนใจง่าย จับไม่ได้ครับ โอ้ยแปลว่ามีโอกาสที่จะจับไม่สำเร็จด้วยนะครับ จับได้แล้วนะครับ เบอร์ตี้นะครับโอ้น่ารักจุงเบยครับ นี่แปลว่าเวลาเราเข้าด่านเราก็จะมีโอกาสเจอมอนหายากนะสิ โอเคระบบอัตโนมัติได้แล้วนะครับ เป็นสิ่งที่เหมาะสมกับระบบเกมโมบายนะครับ <laughs> ในยุคปัจจุบันเนาะ โอ้โหโจมตีเป็นคอมโบด้วยครับอ๋อมีขัดขืน <laughs> ไม่รู้ว่าขัดขืนคืออะไรนะครับเดี๋ยวลองไปหาข้อมูลใน อนาคตโอเคเราลองข้ามไปเลยครับ Level up แล้วนะครับ ไปที่เรือเหาะ คราวนี้น่าจะได้เซตมอนนะครับ ผมอยากได้ในตัวต้นไม้ขวามือมากเลย ตอนโตมันต้องเท่มากแน่ๆ โอเค ได้รับรางวัลนะครับ เราไปดู อันนี้มีภารกิจนะครับ มี login daily login นะครับ ได้รับที่ level up นะครับ แล้วก็ ขายขั้นสูง โอ้ ผมได้ไปกด energy นะครับ แต่เดี๋ยวไม่เป็นไร ก็เล่นเลย เอาไว้ก่อน ไว้ก่อน เดี๋ยวผมลองไปซัมมอนหินดูครับ มีตลาดมืดด้วยนะครับ แอสโทไกลนะครับ โอ้ มีตัววาคิลี่นะครับ น่าสนใจมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดู ขั้นตอนต่างๆดูก่อนครับ อันนี้เป็น quest นะครับ ไว้ก่อน รับสิทธิ์เรียกฟรีนะครับ ใช้สิทธิ์เรียกฟรี 1-3 ดาวก่อนครับ ปิ้งออกมาได้2ดาวแล้ว เป็นลูกหมูน่ารักจุงเบยครับ โอเค ใช้สิทธิ์เรียกฟรีอีก1ครั้งครับ อันนี้มันไข่ขั้นสูง ปึ้ง 3 ดาวเป็นนางเงือกนะครับ โอ้ น่ารักดีครับ เป็นสายฟื้นพลังด้วยนะครับ ผมจำไม่ผิดจะมี เรียกฟรีอยู่นะ เอ๊ะ แล้วท่าอะไรดีล่ะ โอเค มิโฮเรามีธาตุไฟอยู่เนาะ อันนี้เป็นสายอะไรเนี่ย สายลับนะครับ โอเค มิโฮเดี๋ยวผมก็มาอ่าน ผมฟักไข่ก่อน ใช้เงิน10,000โอเคเรามีอยู่ครับ 4-5 ดาวบ้างเหรอ โอ้ก็ยัง3ดาว ได้มิโฮท่าน้ำ โอ้ดีนะไม่เลือกไปนะครับ อะไรเนี่ย กำเนิดใหม่ เอ๊ะทำไมเมื่อกี้เหมือน อ๋อ เหมือนกับมิโฮนะ น่าจะเป็นมิโฮ คือสุ่มมามั้งครับ อันนี้ยังเดี๋ยวต้องกลับมาอ่านนะครับ Quest โอเค ได้30เพชร เรามาสุ่มมอนอีกสักตัวดีกว่าครับ ตอนนี้มีมอน เยอะเลยนะครับ มีนางเงือกอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ ครั้งเดียวพอครับ ซื้อเลยใน 60 เพชรนะครับ ตึ้ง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 ขอ4ดาวเหอะ ยังไม่เห็น4ดาวเลยครับ 3ดาว โมนาสายป้องกันครับ โอเค ไม่เป็นไร ตัวนี้คืออะไรครับ ตั๋วลีก น่าจะเป็น arena นะครับ เหมือนกับการต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นนะครับ โอเค คราวนี้เรามาเซตมอนกันก่อน 3ดาว 3ดาว โอเค เข้าเนื้อเรื่องไปเลยครับ ไหนๆก็ไหนๆครับ สายแล้วครับ ลุยลุยลุย ผมลองตัวแปลกๆไปดูครับ 3ดาวหมดเลยนะครับ ตอนนี้ น่าจะครบธาตุเนาะ ไม่ครบ มีไฟไป2ตัวแล้วครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมิโฮะดีกว่า เป็นมิโฮะ มิโฮะมันเป็นน้ำเนาะ อย่างนี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวดู skill เดี๋ยวลอง auto ไปเลยครับ คูณ3แน่นอน มีโฮก็ยังเป็นโจมตีธาตุไฟนะครับ ธาตุ เหมือนเงือกน่าจะมีฮิวนะครับ ภาพค่อนข้างใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ สวยงาม มี defense มี support แล้วมีโจมตีนะครับ ตอนนี้ก็ทีมค่อนข้างจะ โอเคแล้วครับ มีคำพูดของ player อยู่ด้านล่างด้วยนะครับ ชิ ไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้นะครับ โอ้ น่ารักจุงเบยนะครับ มีให้จับด้วยเหรอครับ เดี๋ยวผมลองจับดู ข้ามไปเลยดูว่าจับได้ไม่ได้นะครับ มีให้ข้ามด้วยนะครับ ระบบจับ ไม่รู้ว่ามันเก็บได้กี่ครั้งนะครับ จับสลัม ไม่น่าจับเลย <laughs> ระบบจับไม่รู้ว่าจะจับได้ทีเมื่อไหร่ด้วยนะ ลองจับดูมันขึ้นให้จับเนาะ สลัมเลเวล1 ดาวเพื่ออะไรเนี่ย รับรางวัลก่อนครับ อ๋อเมื่อกี้ก็เพิ่งจับไปนะครับ ไอหินจับนี่ไม่รู้ว่าจับได้เมื่อไหร่นะครับ quest เอสโตไกร อ๋อมันเป็นเหมือนกับเป็นทีมนะครับเป็นทีมของมัน ไม่ไร ยังไม่มีนะครับ ก็เอา part แรกสักเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆผมไปทำงานแล้ว ขอบคุณที่รับชมกันนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยสำหรับเกมนี้ Monster League นะครับสวัสดีครับ